นี่ฮะเดี๋ยวเราจะลองเปิดทิ้งไว้ ไปดูว่าเขาร้อนตรงไหนตัวนี้คือปกติเลยนะเหลืออาการเดียวสุดท้ายผมก็แบบเสียดายไงอยากจะปิดเคสให้นะมันสุดท้ายมันเปิดได้เลยได้ฟังได้เลยได้ละแต่ปัญหาเดียวเลยคือร้อน
เยียวยา หากลืม
เดี๋ยวนี้เรามาดูจุดร้อนกันเนาะ นี่ครับตัวนี้นี่ผมกำลังเปิด นะครับตอนนี้เปิดอุณหภูมิอยู่ที่เนี่ยครับ IC ตัวนี้นะครับ IC ตัวนี้ นะครับ อุณหภูมิเริ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะ
คนที่เป็นอดีตเธอก็ยังไม่ลืม
เนี่ยจากนี้เราจะรู้เลยนะครับว่า
เธอนั้นยังมีใจให้กับเขา
บริเวณเนี้ย IC ตัวนี้นะครับเมนบอร์ดเนี่ยร้อนทั้งหมดเลยแล้ว IC ตัวเนี้ย
ฉันจะทำเท่าไร
อุณหภูมิสูงสุด
ก็คงไม่ลืมเรื่องเก่า
ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ที่มือผมจี้อยู่เนี่ยนะฮะ
แต่มันไม่มีประโยชน์อะไร
56 องศานะครับ แล้วขึ้นไปเรื่อยๆเลย
แล้วเมื่อวันหนึ่ง เขาจะกลับเข้ามา
58 ขึ้นไปเรื่อยนะครับแสดงคือมีความเป็นได้สูงที่ว่า IC ตัวนี้จะช็อต
ว่า เธอรู้สึกเช่นไร
นี่ฮะตัวนี้เนาะ เนี่ยตัวเนี้ย แสดงว่า IC ตัวนี้ช็อตนะครับ โอเค รู้แล้วที่เรารู้แล้วว่าอันไหนมันช็อตไหนนี้เราพอจะรู้คร่าวๆแล้วนะครับ โอเคนะครับผมของสรุปก็คือของลูกค้าเนี่ยตัวเนี้ย IC ตัวเนี้ยนะครับ เป็นตัวที่ช็อตนะครับ ตัวนี้เนาะ ชุดเนี้ยแต่ตัวเนี้ยชุดเนี้ยจะร้อนด้วยนะครับชุดนี้จะร้อนด้วยเพราะว่าชุดนี้เป็นตัวจ่ายไฟนะครับจ่ายไฟมาเลี้ยงระบบตรงนี้เนาะก็เป็นไปได้ที่ตรงเนี้ยเพราะว่าโหลดช็อตเนี่ย supply ก็ต้องช็อตก็ต้องร้อนนะครับเป็นเรื่องปกตินะครับ โอเคสรุปตัวนี้คือ IC ตัวนี้นะครับ นะฮะ ช็อตนะครับเดี๋ยวเราก็มาสืบกันว่า เขาทำหน้าที่อะไรเนาะแล้วก็เดี๋ยวหามาเปลี่ยนเนาะแล้วจะได้ไหมนะครับเนาะโอเค